สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหก อ่านะคะพี่น้องคะมาพบมาพอกันกับในช่วงบ่ายค่ะของมื้อวันที่เจ็ดนะคะเดือนกรกฎาคมค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่ร่มโพธิ์ค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางอ่ารัฐบาลไทยนะคะสำหรับแนวทางของปู่นะคะงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ อ่าปูแล้วให้หนึ่งหกเนาะพี่น้องเนาะพันมาออกเก้าหนึ่งนะคะพี่น้องคะบ่ได้กลับหัว อ่าหกกับเก้านะคะพี่น้องคะมื้อนี้ปูเราก็เลยมาวางแนวทางรัฐบาลไทยต่องวดนะคะพี่น้องแนวทางของปูค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพอพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆนมัสการค่ะ
อ่าเจริญพร
ค่ะปู
เออเสียงดังฟังชัดบ่
ชัดเจนเลยค่ะปูคะ
เออ
ค่ะ
วันนี้ก็มีมาให้เนาะมีเลข อ่าเด่นสองตัวเด้อ
อันอันนี้เป็นอันใดครับปูคะตำลาวหรือว่ารัฐบาลคะ
เออ ตำอ่าตำเล่า
ได้ค่ะ
อ่ามีสองกับสาม
อันนี้เด่นนะคะปูคะ
จ้า
ค่ะ เด่นสองกับสามค่ะ
แล้วก็ เอ่อเลขจับคู่
ค่ะ
มีสามมีสี่มีห้า
อ่า เลขจับคู่ป่ะครับปู
แมน
เลขหมายถึงว่าสิเอาไปประกบกับสองตัวนี้ติครับปู
แมนตัวประกบ
ตัวประกบมีมีสามมีหยังก่อนครับปูคะ
มีสามมีสี่มีห้า
มีสามมีสี่มีห้าค่ะ
อ่าจับคู่สามสาม
สามสามค่ะ
สามสี่
สามสี่ค่ะ
สามห้า
สามห้าค่ะ
สองห้า
สองห้าค่ะ
สองสี่
สองสี่ค่ะ
สองสาม
สองสามค่ะ
รูปนี้อยากมีหลายหน่อยหนึ่งเด้อหกตัว
ค่ะปู
มีหกตัวแต่ว่ามันสิ อ่าจังไดบ่ทันรู้
สูตรใหม่
แต่ว่าเฮ็ดไปก็
เด้นอนี่ปูนี่ค่ะนี่
นะ
สูตรใหม่แม่นบ่คะนี่
แม่นสูตรใหม่เฮ็ดไปย้อนหลังก็เข้าอยู่
อื
เข้า
ม
ตอนหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้มันสิเข้าอีกบ่เฮาเฮ็ดเอามาลงช่องมันนี่ไปเฮาบ่แต่ว่าเฮ็ด เบิ่งนั่นน่ะมันเข้าเออ
เฮ็ดย้อนขึ้นไปมันเข้าบ่ติครับปู
มันเข้า
ย้อนไปจักงวดแล้วครับปู
มันไปสองงวดเออของงวดหนึ่งหลุดงวดหนึ่ง
อ๋อ ค่ะค่ะ ลองเบิ่งเนาะค่ะปูเนาะ
อืม เออลองเบิ่ง
ค่ะ
แต่ว่าสิลงก็สิวงไว้ให้คือ สามสี่
ค่ะ
สามสี่กับสองห้า
สามสี่กับสองห้าค่ะ
แม่น
ค่ะปู่
มีเท่านี้บ่หลายอ่ะ ก็ถือบ่หลายปานใดดอกแต่ว่าก็มักก็จะค่อยเบิ่ง
ค่ะ ค่ะ
บ่มักก็ผ่านเนาะ
ได้ค่ะปู่คะ
เออมันเป็นสูตรใหม่ให้ที่เบิ่งซะก่อนพิจารณาเบิ่งก่อน
ค่ะ
เอออย่าฟ้าวไปลงทุนให้เบิ่งเปรียบเทียบกับทางอื่นนำอืม
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งมันเป็นสูตรใหม่ปรับสูตรใหม่
ค่ะ
เออมีอยู่สองสูตรเฮ็ดไว้อยู่นี่เฮ็ดใหม่มีสองสูตร
โอ้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดซ่ากันเฮ็ดไปพร้อมกันนี่คือสองสูตรติคะ
แม่นแม่นสองสูตร
อืม ค่ะ อีกสูตรหนึ่งนี่หลายคู่บ่คะปู่
ก็ส่ำกัน
ซ้ำกัน เป็นเป็นเป็นเต็มเป็นเต็มคือกันหมดแม่นบ่คะปู่หกตัว
หก หกตัวคือกัน แม่น
อืม
หกตัวคือกัน
หกตัวนี่ก็กำลังดีนะปู่เนาะบ่น้อยบ่หลายปานใดนะคะปู่
แต่ว่าก็สิลงตัวเดียวก่อน
โอ้ค่ะได้ค่ะปู่คะ
ตัวหนึ่งให้เบิ่งอีกก่อน
ค่ะ
มันมีมันมีหลุดมีเข้าตัวหนึ่งอ่ะ
ค่ะ ได้ค่ะปู่คะ
เบิ่งก่อน ไปมันจะไปจะค่อยสิลงให้เบิ่ง
ค่ะปู่คะ
มันก็มีเลขหลักตัวเดียวกันคือกันนั่นล่ะแต่ว่ามันขึ้นแต้มลงแต้ม
ค่ะ
ตัวเลขวิ่งมัน
ค่ะ
ไปเฮ็ดลองเบิ่งเอามันสิเข้าตอนจักสองงวดจักเที่ยวมาลงตัวนั้น
ค่ะ
อืมไปหา เอฟ พี เพิ่นได้โชคลาภแหน่คันมันถูกตัวเดียวเสียลงตัวเดียวมันก็เออแล้วก็สูตรเดียวที่มันก็สิในการสิลดเนาะแต่มันเบิ่งสองงวดจั่งซี้มันก็มีโอกาส เอฟ ซี ก็จะได้ลงทุนนำ
ค่ะ
เดี๋ยวหาเพิ่นมักนำ
ค่ะปู่
เดี๋ยวน้อยๆมันก็ได้แต่มันหามันหามันบ่ถึงโตมันจั่งซี้นะ
ค่ะ
เออแต่ก็วงไว้ก็คือตัวมันไปออกเคยมาตรงนี้หม้องนี้จั่งซี้นะแต่ว่าหาหามันหยับจั่งใดเราก็ทันได้รู้เออเพราะว่ามันลงไปแค่เฮ็ดย้อนหลังไปแค่สองงวดนะ
ค่ะปู่คะได้ค่ะปู่คะเอาเดี๋ยวขอหน่อยทวนจักบาทนะคะปู่
จ้า
มื้อนี้อ่าตำลาวเนาะค่ะ เด่นสองกับสามนะคะ แล้วก็เลขเลขประกบเนี่ยมีสามสี่ห้านะคะ
จ้า จ้า
บัดนี้จับคู่ค่ะปู่คะมีสามสามสามสี่สามห้าสองห้าสองสี่กับสองสามค่ะ
จ้า
ปู่เน้นสามสี่นะคะ
จ้า
ได้ครับปู่คะขอบคุณหลายๆเด้อปู่คะ
จ้าจ้า
อ่าค่ะมีสำนีเนาะลาวเนาะค่ะปู่
จ้า
ค่ะได้ค่ะปู่คะขอบคุณหลายๆค่ะปู่สวัสดีเอ้ยกราบนมัสการนะคะปู่คะ
จ้าเจริญพ
ค่ะค่ะ
ร
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่ร่มโพธิ์นะคะพี่น้องคะแนวทาง รัฐบาลไทยนะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะปู่ร่มโพธิ์แล้ววิ่งวิ่งบนล่างนะคะแปดกับเก้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อวิ่งบนล่างแปดกับเก้าค่ะแนวทางของปู่ร่มโพธิ์ค่ะมีแปดสอง แปดหนึ่ง แปดสาม เก้าศูนย์ หกศูนย์ เก้าแปดสองปูแล้วเน้นแปดสองกับแปดสามนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ สำหรับแนวทางของปูค่ะงวดที่ผ่านมานะคะพี่น้องคะงวดที่ผ่านมานี่ชุดคำนวณอ่าบ่เข้านะคะพี่น้องคะเลขความฝันนี่ ได้สิบเก้าโอ้ยได้ 16พอพี่น้องโอ้ยเสียดายเนาะพี่น้องเนาะหก หกกับเก้านะคะพี่น้องคะแต่ว่าสรุปว่างวดที่ผ่านมานี่แนวทางของปูแล้วบ่เข้านะคะหลุดไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่าสำหรับ อ่างวดนี้นะคะพี่น้องคะจังไดก็นำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องปูแล้วให้เก้าศูนย์มานะคะก็เลยกันไว้หกศูนย์นะคะไปพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ เอาแคปหน้าจอคู่กันเลยเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่ร่มโพธิ์ค่ะพี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูล ในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจาก ปู่ร่มโพธิ์ค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากนะคะพี่น้องคะฝากกดติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะเอาจังใดก็อย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะคะแนวทางจากปู่ร่มโพธิ์ค่ะวันที่ 16 กรกฎาคมนะคะพ่อแม่พี่น้องคะว่าเมื่อวานนี้ฝนตกมื้อนี้ฮ้อนย่างคักเลยค่ะพี่น้อง อืมแอดเหงื่อออกย่างแห้งเลยพ่อแม่พี่น้องคะมันฮ้อนแห้งเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องฮ้อนมากๆบ้านพ่อแม่พี่น้องเป็นจังไดช่วงนี้ฮ้อนคือกันบ่พี่น้องคะ โอ้ช่วงนี้รู้สึกฮ้อนมากๆเลยเด้อพี่น้องเด้อพอฝนเซาตกก็ฮ้อนขึ้นมาทันทีเลยเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ช่วงใดนอฝนตก นี่ล่ะช่วงยามกลางเว็นจังซี่เอ่อคือว่าช่วงยามมื้อแลงนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องแอดก็จำได้แน่บ่ได้แน่เนาะเออยามมื้อแลงนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะเออยามมื้อแลงเนาะแอดจำได้อยู่ จำได้แล้วเพราะว่าแอดเอากะละมังมาห้องอยู่แม่พี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้โอ้โหตั้งแต่เช้ามาแดดออกแต่หกโมงพอดีพี่น้องค่ะ อะไรเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะคะของปู่ร่มโพธิ์เราก็บ่ทันได้ฝันดอกไปพี่น้องค่ะเราก็บ่ทันได้ฝันดอก นะคะ กระถาฟังเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะหาเทื่อปู่เราฝันจังใดแอดก็สิฟ้าวนำมาลงให้พ่อพี่น้องเฮาได้อ่ารับชมกันนะคะพ่อพี่น้องคะเอาพ่อพี่น้องอยากให้เบิ่งรวยติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดของเซียนท่านใดพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมนะคะคอมเมนต์เข้ามาในเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์เข้ามานะคะแอดก็สิได้ติดตามให้นะคะพ่อพี่น้องคะอ่า ก็สิได้ติดตามให้ก่อนนะคะแอดก็ บ่แน่ใจว่าพ่อพี่น้องอ่าอยากให้เบิ่งรวยติดตามของผู้ใดนะคะพี่น้องคะส่วนเล่าตำเล่าหมูแรงเนี่ยของปู่ห้วยขาแข้ง แนวทางของภาคกะเลียงกะทานะคะถ้าเบิ่งนะคะปู่เราส่งมาแอดก็สิฟ้าวนำอ่าลงคลิปให้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะก็เลยเว้าสู่กันฟังสำหรับพ่อแม่พี่น้อง เอาก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางอ่ารัฐบาลไทยนะคะแนวทาง จาก ปู่ร่มโพธิ์นะคะไปพี่น้องคะจังไดกะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางคือเก่าเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ทั้งหมดทั้งมวลนะคะมีเพียงซ้ำนี้พ่อพี่น้องคะแอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อพี่น้องว่าเท่าสุขุสุขอนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันไหมกับไปในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ